สวัสดีนะครับวันนี้เราจะพาน้องโจอี้มาเที่ยวตลาดลาวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะครับ น้องโจอี้ กับตลาดลาวครั้งแรกครับ ยาวๆนะครับตลอดระยะทาง200 เมตร ก็จะมีของขายพวกผัก เหมือนบ้านเราครับมะละกอ กล้วยนะครับ กล้วยไข่นะครับ ก็โอ้ว้าว อันนี้งูอย่างครับ
งูสิ้นทอง
ตายยัง
ตัวนี้60,000ตัวนี้50
เอาไปเฮ็ดอย่างกินครับ
ต้มชัว ต้มใส่สมใส่หอม
ขออนุญาตเด้อ
หอมลาบ
เฮ้ยเอาบอ เอาบอโจอี้เอาบอ เอาบอโจอี้ เอาบอโจอี้เอาบอ เอาบอโจอี้เอาบอ
โอ้ย
ก็จะมีของแปลกของอะไรนะครับ จะมีอย่างนี้นะครับ ตลอดระยะทางครับไปเรื่อยๆครับ แมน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 ถ้าทางจะชอบรถคันใหม่นะครับน้องโจอี้
อีกลัวไหมลูก อีกลัวไหม กลัวเปล่า สักพักหนึ่งอีแลบลิ้นเลีย
เท่าไหร่ครับ 5,000 กีบนะครับข้าวจีเดี๋ยวจัดให้น้องโจอี้กินนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ น้องโจอี้ เอาข้าวจีบกี่แผ่น เอาข้าวจีกี่แผ่น
อ๋อเราร้องทำไมอ่ะ
ย่างสดๆร้อนๆนี่ไง อ้าวเฮ้ยนักเลงอ่ะ เฮ้ย จะซื้อข้าวจีให้กิน แต่ ได้แล้วนะครับข้าวจี มารอบนี้ยังไม่มีของแปลกอะไรครับผมรอบที่แล้วมาปล่อยตัวเฮ่กันก็ที่เห็นก็จะมีพวก กระรองกระรอก เห็นพวกไก่ปงไก่ป่านี่นะครับนี่ไก่ปงไก่ป่า ยังไม่มีพวกสิ่งที่มีชีวิตนะครับ เขียดปลา ผัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักครับ
หมดแล้วเอาอันนี้
ปิดจบด้วยข้าวจีอ่อนๆนะครับกินหมด ไม้เลยให้ไม้ใหม่ก็ไม่เอา
อ่ะ
ชอบไม้เก่า
ถืออันนี้ มันมีรสชาติเค็มๆมันๆ